สวัสดีครับผมร้าน LK Auto นะครับผมวันนี้เราอยู่กับงานแปลงหน้านะครับ Fortuner 2016 นะฮะเป็นตัว Legender แบบเต็มระบบเลยนะฮะวันนี้มาในสีดำ218 นะครับผมเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้นะครับ part อะไหล่แท้ 100% พร้อมกับชุดสายตรงรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมจะหล่อแค่ไหนนะฮะคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน LK Auto นะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานติดตั้งนะผมชุดแปลงหน้านะครับ Fortuner นะครับ ปี 2016 นะฮะสีดำนะครับ 218 นะครับผมเป็น Fortuner Legender นะครับ แบบเต็มระบบเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้นะฮะจากปี 2016 นะฮะเหมือนได้รถใหม่อีกคันหนึ่งเลยนะฮะมาแบบอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้แบบ100%เลยทีเดียวนะฮะสวยงามมากคันนี้นะครับผม รถลูกค้าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะฮะไม่มีชนนะครับผมก็เลยประกอบงานได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะครับผมตัวกันชนเองนะฮะเป็นสีแท้จากโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของตัว Legender นะครับมาพร้อมชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับเป็นแบบ Dual Projector Lens นะครับมาพร้อมกับตัว LED ก้างปลาแบบใหม่ด้วยนะครับผมในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับ เป็นรังผึ้งนะฮะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวโลโก้นะฮะที่เป็นโลโก้แก้วแบบนี้เป็น part อะไหล่แท้ สวยงามฉ่ำวาวนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นงานแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะฮะให้ไปด้วยนะครับผม และก็ในส่วนของช่องลมด้านล่างนะฮะตัวนี้เป็นของตัว Legender นะครับแบบ standard เลยทีเดียวนะฮะส่วนอกด้านล่างเป็นแบบ standard ก็คือสีบรอนซ์นะครับผมไฟตัดหมอกเป็นสีดำด้านนะครับผมพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับผมแล้วก็ด้านล่างสุดเลยนะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับแบบ sequential นะครับผมตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะฮะรับกับไฟด้านท้ายอย่างสวยงามและลงตัวเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากภายนอกที่ลูกค้ามองเห็นนะฮะในส่วนของภายในที่เราได้ติดตั้งให้ก็จะเป็นด้านบนพลาสติกปิดกรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลาสติกดาวลมหม้อน้ำพลาสติกปิดใต้กันชนนะฮะของเรามีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของปุ๊กต่างๆนะครับ จุดยึดนะฮะแล้วก็ น็อตต่างๆ ก็สามารถที่จะเช็คกับทางช่างของเราที่จะติดตั้งไปพร้อมกันได้เลยนะฮะว่าอยู่จุดเดิมของลูกค้าครบทุกชิ้นนั่นเองนะครับ ไปดูด้านหลังกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวไฟท้ายใหม่ด้วยนะครับ เป็นไฟท้ายของตัว Legender นะครับ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งแบบนี้นะฮะรับกับด้านหน้าอย่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวคิ้วท้ายที่เป็นสีดำนะฮะดำพร้อมตัวอักษรดำแบบนี้เลย สวยจริงๆ ดูดันเลยนะครับผมจากเดิมนะฮะรุ่นปี 2016 ก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะตัวนี้ก็ได้แบบใหม่เลยสวยงามดูดันมากยิ่งขึ้น กันชนด้านหลังเป็นของตัว Legender นะครับมาพร้อมกับตัว L นะฮะพลาสติกกันชนรูปตัว L แบบนี้ซ้ายขวานะครับรับ กับตัว diffuser ด้านล่างนะครับผมเป็น ลิ้นด้านล่างของตัว Legender ที่เป็นสีดำเงาด้วย แล้วก็จบไปหล่อๆอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับงานแปลงหน้า Fortuner Legender แบบเต็มระบบแบบนี้นะฮะ งานคุณภาพจาก LK Auto ของเรานะฮะพร้อมทีมช่างนะฮะประกอบงานอย่างมืออาชีพนะครับผมท่านใดที่ต้องการแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีและพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ